ครับวันนี้โมตัดมารีวิวนะครับอ่ารถไถจอดอยู่เลย สตาร์ทติดอยู่แต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนแต่กล่องโซล่าเสีย สายน้ำมันใส่แล้วก็ใส่แบตเข้าไปก็ติดตึมเลยนะครับ อ่าอุปกรณ์บ่มีครับผานนากับบ่มี นะครับ ตามสภาพเดี๋ยวค่อยฟังว่าราคาเท่าไหร่ เป็นแต่เอาบ่นี่ไง เอาไปไถหน้าเรียนนะ ใครมีเอาไปขนหรือเอาไปไถเอาไปแต่งเอา ใส่ผานหน่อยธรรมดายกได้บ่ผาน ผาน
ได้ได้ได้
ผานยกได้อยู่บ่
ได้ได้ตัวนี้ยกได้
โอ้ตรงนี้ใส่ได้อยู่ โอ้อ๋อมันทำงานแบบนี้วะ
แม่นตัวนี้เป็นตัวยก
มา โอ้อันนี้เพิ่นไปลากพ่วงเลยเนาะ
ในชุดลากเสริมใส่กับไป
อืม แกเขาฟันอยู่ โอ้ช่วงหน้าผมมันก็ไปลุยมาอยู่นะครับ ตีนเล็กเนี่ยก็ได้บ่ตีนเล็กนะ ตีนเล็กก็ได้บ่ บ่ ว่าถ้าเขาใส่ตีนเล็กได้บ่ได้ใส่บ่ เอ่อยาง ยางก็สิเล่าไว้จักหน่อยนะครับตามสภาพ มีหลังคานะครับมีหลังคา โครงสร้างตามสภาพแล้วมาเบิ่งวันราคาสิเท่าไหร่ เดี๋ยวดูเครื่องกันเลยนะครับ อาจจะชึมนิดจักหน่อยก็ตามสภาพ เปิดมาสตาร์ทเดี๋ยวเขาไปเก็บเอาไหม
ราคามัน
อ่าสำราคามันเดี๋ยวเราฟังว่าราคามันสิเท่าไหร่นะครับคูโบต้ายี่สิบสองแรงนะครับ ยี่สิบสองแรง ของแท้และดั้งเดิม สินเครื่องยนต์สามสูบนะครับสามสูบ เครื่องยนต์สามสูบ เครื่องเขาจะประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ฟังราคากันครับฟังราคา ผ่านหน้าผ่านหลังไม่มีนะครับ ระบบเกียร์ นะครับใช้ได้ครบทุกเกียร์ มีโล่มีเล่บ่หมดนี้ให้มีโล่ นะครับ โอ้ น่าจะเป็นโยกผ่านบ่ตัวเนี้ยผมก็ขับบ่เป็น ตัวโยก เบาะยังดีอยู่ ถือว่าสภาพดีนะครับ เท่าไหร่ก็คือราคานะ ซาวเดียวนะครับซาวเดียว ซาวเดียวมันยี่สิบบาทเด้ สองหมื่นบ่ อ่ะนั่งเลยตานั่งขึ้นนั่งดิ สองหมื่นนะครับสองหมื่น รถไถ เอ่อ เฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังพวกหมุนรวมๆเนาะ
ลมก็บ่ไทย
อ่า อันนี้พอได้ใส่ นะครับพอได้ใส่ สองหมื่นนะครับ คูโบต้า L ยี่สิบสอง อืมสนใจก็ค่อยทักมานะครับราคาสองหมื่นบาทรถไถ โอ้ ต่อยอดเอาครับไปเปลี่ยนยางใส่ไหมแล้วก็แต่งระบบหน่อยนึง อ่าลงทุนซ่อมอีกจักหมื่นหนึ่งนี่ห้วย แก้วเลยละ ใส่แบตใส่เข้าไป
ไปไหนไปนั่น
มันเปิดฝางได้เลยฮะเปิดปะ ยกดิเปิดประทุนดิ เปิดประทุนเปิดยกขึ้นแล้วปะโอ้พี่อยากเครื่องปะนะ เปิดประทุนได้ความเฮ็ดซีไหมจะมาแก้มมายังปะนะ อืมเอาเพชรจังปะ เอาไปเกี่ยวฟางเลยปะนะ คือเอาไปอันตีรถอันนี้ยังก็
ใส่แป๊บ
ใส่อันเครื่องปั้นอ่า
แก้ของ
อัดบ่ได้อัดบ่ได้บ่มีเผา
อัดฟางนะ
มันสิบ่ได้อยู่บ่
มันมีเผาปะ
เข้าแต่บ่มีเข้าเลยนะ
ไหน
มันมีเข้าสิได้บ่
เผาลอตเตอรี่มีแล้วเนาะ นี่ดิ
ตอนนี้ดุนมันบ่
เนี่ยนะ
เอามีเข้าอยู่ด้วยล่ะ
แต่พอมันสิปั้นแบบไหนสู้นี่เข้าไปเฮ็ดหยังน่ะ นี่วะ
ปั้นหน่อยแล้วเครื่องปั้นหน่อยลอตเตอรี่หน่อย
บ่
เออมีอยู่ ก็ใช้ลอตเตอรี่หน่อยปั่นน้ำรองอ้อย
อืม อืมใส่ลอตเตอรี่เลย เอาเปิดไม้ดิผมบ่ได้ส้มอยู่ สมราคาอยู่สองหมื่น เครื่องสามสูบ โอ้ สตาร์ทง่ายปะ สตาร์ทง่ายบึ้มอยู่เลยล่ะ เราบ่ได้สตาร์ทให้เบิ่งเด้อ เบิ่นว่ากองโซล่าไปหาซื้อเทียบบ่ได้ของกระบะมาใส่ก็บ่ได้นะครับ น้ำมันมันก็ดูดไปใส่แล้วเป็นรถ นะครับพร้อมที่จะจำหน่ายแล้ว เพิ่นมาฝากขายนะครับเพิ่นมาฝากขาย สองหมื่นเลยรีวิวให้สร้างมัน เบิ่งฟังนี้
ยางหนาไหม
ยางนานไม่ย่นปะ
ไม่อยู่
โอ้ยางนานยังใหม่ๆอยู่ครับคู่หนึ่งเลยปะ ใหม่ๆอยู่ได้อใหม่ๆอยู่ แต่ยางหลังนี่อยาก พอได้ใส่แต่ว่าก็
ตัวนี้เบรกเลยเนาะ
เปลี่ยนมันจะดี
ตัวนี้เบรกเลยเนาะ
เบรกครับ
ตัวนี้
อันนี้นี่คาดได้เหยียบอันนี้คาดนิ่มดีปะ
ฟังนี่ครับ
โอ้
ฟังนี่ครับ
นิ่มนี่
นิ่มดีปะ
อืม
ใส่ได้นะใส่ได้
ตัวอะไรเลยเพราะมันนิ่ม
เออมันบ่ลอย
ร้อนอยู่
โอเคนะครับวันนี้รีวิวคูโบต้ายี่สิบสองแรง สองหมื่นครับ เอาแรงละพันนะลดให้ เหลือสองหมื่นว่าสั้น นี่สภาพยางหลังกับประมาณนี้เด้อยางหลัง มีมองนั่นอยู่
พ่ออยู่เหรอ
อืม
พอบ่ถึงมาแข่งกันเลย
ไถน้ำร่องหน่อยแล้ว ได้นะครับ
ไปก็ยางอยู่
ให้ก็ยางอยู่
ไปแป้งมัน
ไปแต่งเพิ่มเติมเอา
มันบ้อนนั่นใช้อันห้องคุณ
สองหมื่นบาทสองหมื่นบาทสนใจทักมาในคอมเมนต์เลยนะครับ
คุณลงไปเขารุ่นนี้แหละเขา
ว่าขุดร่องอ้อยรุ่นนี้เลย
บอก เขาบ้านร้อย
อืม
ไม่ใช่ร้อย
เอาผู้เป็นสร้างก็ค่อยมาเบิ่งเอา
แต่ว่าอ้อยแต่ว่าอ้อยเขาเฮ็ดร่องไงได้ล่ะ
ต่อยอดเอานะครับ
อ้อยบนรถบ่ได้ว่ามันเขารอดรถเด้
อืม ว่า
เห็นเขาบ้านม่วงเขาจะเฮ็ดว่า
เอารถเขาล่องได้
เขาได้ร่อง
โอ้
ไถในร่องปูนในร่องมาเลย
โอ้
ร่องมันระยะที่นี่
อืม
เขาเฮ็ดร่องนี้
ลองไงอยู่
เฮ็ดร่องนี้
โอเคโอเคโอเค
รุ่นนี้แหละร่องม่วงเขาเฮ็ดอยู่
อืม เดือนใหม่นะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ค่อยทักมา โอเคครับ